โอ้ยพี่น้องเอ้ยกล้องข่อยคือเป็นแนวนี้เนาะ ห้างมันตั้งกล้องก่อนเด้อ พี่น้อง ตอนนี้แม่น้อยอยู่ทั้งต้นบักไฟแล้วจ้ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคนเพื่อนๆมาเด้อกินบักไฟพี่น้องแม่น้อยสิกินให้เมืองแม่น้อยทั้งต้นได้นี่ อันนี้กินบักไฟนะคะ วิธีกินบักไฟปอกเปียกอย่างนี้นะคะ นี่ อืม อมหวาน อมเปรี้ยว อืม อืม ที่บ้านแม่น้อยบอกเอาเดี๋ยวแม่น้อยสิไทยมึง ปันลิงมันพี่น้อง ลิงอายพี่น้องลิงอาย พูดน่ะ พูดน่ะ พี่น้องมึงบักไฟ อยู่ข้างงาตรงเดียวพี่น้อง เจ้ากินบ่เอ็ดเจ้าให้เก็บลงให้เจ้านี่
เต็มแล้ว
<laughs> กินแล้วกินได้กินได้อันนี้มันค่าข้อดินี่
เก็บของสามหน่วยกินหรอก
เออกินได้มันเนาะ
เก็บมาเข้ามันหน่วยโลนน่ะนะหน่วยกับไงหน่วยมันโลน
อืม นี่พี่น้องไม่น้อยเอาถุงมาพร้อม สิเก็บใส่ถุงไปกิน เพิ่นบ่แพงดอกยายแต๋ว มาเก็บปั่นต้นของเจ้าของหมดเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องมึงดู พุ่นเจ้าเมืองดูพี่น้องงานพุ่นนะมึงดู อุบาทอีพ่ออีแม่ข่อยไม่น้อยหัวแต่สิซื้อต้นน้อยมัน ซื้อต้นน้อยมันไปปลูกหลังบ้านหัวสิได้ค่าแขนน่ะพี่น้องต้นละร้อย เห็นเพิ่นปลูกแล้วเฮาก็อยากปลูกกินเนาะ
อันนี้ไม่ได้ปลูกที่มันเกิดที่เอาเองยังไง
อุ้ยคือดีแท้ว่า
จับก็ได้
ดีเนาะ
กินหน่วยมันโลนมันแสบกว่า
แม่นอยู่
มันโลนลง
คุณเจ้าของเพิ่นเห็นบ่พุ่น ยายแต๋ว อยู่ข้างล่างเพิ่นเก็บหน่วยมัน
ไม่แสบ
โอ้ยอ่อนซ้อนในพี่น้องมีความสุขแม่น้อยสิไปออสเตรียแล้วแม่น้อยสิกินให้คักๆบักไม้บักไหลกินแล้วมันขี้ออกบัดนี้
คุณไม่ขายบ่หน่อย
บัว
เอาก็จะเป็นนี่ คาดมา
ขันยามเวลาเฮาไปแม่มันอาจจะมีอยู่เพราะว่าไปบ่ทันเขาคันทันก็คือได้กินแม่ยายแต๋ว
อืม
เขาเอานี้เบิดแม่
ไม่อยากมาก
เออเพราะว่ามันนั่นของผู้ใดเขาเห็นของไทยผู้ใดก็อยากได้แพงผู้ใดก็ซื้อกินแม่
มันมีบ่ละ
อืมเฮ้ยมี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 
ต้องไปไว้
มี อืมอืม หวาน บางหน่วยก็หวานบางหน่วยก็ส้ม
อืมโอ้หน่วยมัน หน่วยมันตึงๆนี่มันยังหวาน
เนี่ย คุณ
ได้หน่วยมันใหญ่บ่ล่ะ
บ่มีหน่วยซ้ำนี่
สิกินได้บ่ล่ะ
<laughs> บ่คักๆเอาอยู่นี่ มีแต่คนสิอิ่มไปแล้วอันนี้
แสดงว่ามันเบิดเลยได้หน่อย
เบิดนั่นล่ะ
หน่วยใหญ่มันเบิดแล้วตอนนั้นเราขึ้นมีแต่หน่วยใหญ่เด้อ
อืม อืม พอยังวีกินไปที่จัด
ได้ร้อยเงินร้อยหนึ่งไปเกิน
อืม
เที่ยวนึงเราไม่ได้ขายอีล่ามากเลยเห็นอีล่า
เออ
สามเที่ยว
ไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าให้มึงบรรยากาศไม่น้อยขึ้นทั้งต้นทั้งต้นบักอันไฟ มาเก็บบักไฟทั้งต้น
ถ้ามันเหลียงมันยังสิสูขึ้นบ่ตุ้ม
แมนแมนแมน
มันมีสิมีในเดียวเด้
แมน
บางอันก็มีน้อยบางอันก็บ่มีตัว
โอ้ยอดซ่อนเลยพี่น้อง
หลายหลาย
อืม โอ้ยเขาบ่เคยพอคือเห็นดอกคักน้อยแตวเนาะ
ปีหน้าสิเฮ็ดปรับปรุงใหม่สิใส่ปุ๋ยแต
เออ่
มันเป็นดอกเขาว่า
แต่อดซ่อนแห้งแม่
เริ่มใส่ปุ๋ยนี่แนวกินกินแล้วมันก็ได้
อืม
ของสามขึ้นธรรมชาติเนาะ
อืม สวัสดีจ้าสุผู้สุคนแม่น้อยออกมาหน้ามื้อนี้ ออกมาส้มทงหน้า มึงต้นบักเดียพี่น้อง มึงบักเดียพี่น้องเห็นบ่บักเดีย ตกกากซากอยู่บักเดียเห็นบ่พี่น้อง แม่น้อยประกาศลงไปนี่ก็สิเป็นหัวสงครามหน้าแม่น้อยติดกับหัวสงครามเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาส้มทงหน้า เข้าเจ้าบ้านนั่น ไอ้เข้าเจ้าซุ่มเข้าเจ้าไม่เฮ็ดหน้าแม่น้อยบ่เข้าเจ้าบ้านมาตัดไถ บ่หันมาตัดว่า บ่หันมาไถหุด เห็นบ่ แต่ว่าซุ่มข้างๆเข้าเจ้าไถแล้ว ซุ่มข้างๆหน้าแม่น้อยเข้าเจ้าไถแล้ว นี่พี่น้องพวกเนี้ย มันเป็นตาย่านแท้ โศกนี่พี่น้อง เตยโศกเตยโศกให้แน่ยกมือเพแวมึงพี่น้อง มันเป็นตาย่านแท้พี่น้องโศกอีพ่ออีแม่โศก พุ่นน่ะ ประทังปุ่นใหญ่ประทังนี่ บ่ได้ กอไผ่พี่น้องกอไผ่มามึงหน่อไม้ หน่อไม้บ่มีหนอ ฝนหัวแต่สิตกโอ้มีอยู่ตัวแหนง นี่ได้แหนงอีก อันแหนงหน่อไม้ เห็นบ่
นี่มันแก่แล้ว เอาเร็วๆหอม
มากับลูกกับหลานพี่น้องคน
หอมหันหน้ามา
กันมาอั่นทงหน้ามาส้ม ที่กี่หกหกนี่นี่พี่น้องเขาเจ้าว่า เขาเจ้าพากันซุ่ม
โอ้ยเห็นหน้าดีๆเนี่ย ไหน
คุณตัวตะไคร่ ต้นตะไคร่ยังยังอยู่ตำนาน ตำนานตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงควาย หัวสงครามโดดน้ำ ต้นตะไคร่โดดน้ำ อาบน้ำร้อนๆเนาะมาเลี้ยงควายพี่น้อง
แม่น้อย แม่น้อย เอาดี
ฮะ
ขุดเหนียว
ไปเหี่ยวทำแม่ก็ไปโดดไปเหี่ยวทำแม่ปวดเหี่ยวก็สิมาบอกห้องน้ำบุฟเฟ่ก็ได้บักอันนี้พุ่น ร้านปวดเหี่ยว มึงหน้าไม่หน่อยพี่น้อง พูนทงหน้า
ๆทำดีๆทำหน้าดีๆเอา
ไปเขต นี่บ่เขตแดนก็สิฮอดนี่ละเขตแดน เขตแดนหน้าไม่หน่อย พูดละพี่น้อง พูดละหน้าไม่หน่อย เห็นบ่พี่น้อง พุ่นฮอดต้นทุ่งข้ามีเถียงนาหน่อยๆพุ่นน่ะ เขตแดน นี่แหละพี่น้องมันพักพิงไม่หน่อยหน้าไม่หน่อยมีเถียงนา ซุ่มเขาเจ้าไม่เห็นหน้าเขาเจ้าเห็ดไป มีต้นยูคาอยู่เก้าต้นพี่น้อง
จากเป็นเพียงเลียแต่เสียง
เออตามเป็นเถียงเสียตะเถียง <laughs> ไฟใหม่พี่น้อง เถียงไฟใหม่ มุงต้นต้นยูคาไม่หน่อยรถพุ่น ต้นใหญ่คักบ่พี่น้อง
หาลูกัน
ต้องแถบ่พี่น้อง
ลูกอยู่ตรงนี้
พุ่นน่ะ ต้นยูคาต้นต้นใหญ่ๆเห็นบ่
เอ้ยนี่ไงนี่
This is my ปอม
ขอรูมดแดง
ต้นแม่คักพี่น้อง เฮ็ดเถียงนาได้เป็น
รูมดแดงอย่าไป
เฮ็ดเฮียนก็ได้พุ่นแล้ว มึงรถ พุ่น เก้าต้น เลี้ยงกันสาบลาบ ห้องแท้บ่พี่น้อง ต้นยูคาไม่หน่อยต้นใหญ่ครับบ่พี่น้อง อันนี้หนึ่งสองสามสี่อันนี้ทางนี้ฝั่งนี้สี่ต้น ทางฝั่งนี้ก็ต้นสี่คือกัน
มันมีอาหารอยู่ในนี้นะ
ทางนี้ก็สี่ต้นคือกันนี่ เรียงกันไปไปแล้วพี่น้องให้เมืองบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีคักมื้อนี้ฮ้อนก็บ่ฮ้อน